แกะอะไรก่อนดีอะพยายามจะแกะให้มันดูสวยๆ จะได้ไม่น่าเกลียด แต่ว่าจริงๆ แล้วอยากทำอย่างนี้
ก็ฉีกไปเลยก็ได้
แม่ค้าที่เขาติดตามเราใน IG แล้วเขาอยากให้รีวิวเสื้อผ้า ส่วนใหญ่เขาจะรู้ว่าแจมมาชอบใส่ <laughs> เสื้อผ้าที่มีแขน
แค่นี้
พิกเล็ทเป็นคนที่แบบคนชอบส่งของดีๆมาให้ตลอดเลย คนส่งนาฬิกามาให้พิกเล็ทอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่าคุณพิกเล็ทไม่ต้องรีวิวก็ได้นะคะแต่ว่าอยากส่งให้เฉยๆ
อยากให้ใช้ ค่ะ
อยากส่งให้ อยากให้พิกเล็ทใช้ค่ะอะไร
ขอแอบกินหนึ่ง
เหมือนไปอยู่เมียงดงเลย น่ารักมากเลยอ่ะ so cute อ่ะ โชคดีมากเลย ไม่ต้องไปซื้อ เย่ นี่อันนี้ได้ใช้แน่ๆ
แต่
กระเป๋า Blackpink นะคะ
กินหนมไหมคะ ไปกินหนมไหมคะ
เออ นี่พี่บอกเขาได้ว่า ธรรมชาติคุยกันนะปกติอะแต่ถ้าบอกนางแบบเออไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องห้ามบอก
เขาถ่ายนี้ไว้
เออต้องถ่ายไปเลยเว้ยหนูเป็นไรอะ
เราแบบพวกเรา ไม่แบบ
เราเป็นคนไม่สนุกยิ่งถ้ามีกล้องมานะหนูนะ
หนูอายกล้อง ตายแล้ว
แล้วช่วงนี้อ่ะเห็นมีคนส่งของมาจริงๆก็เยอะทุกช่วงแหละ
เพื่อนหนูจะส่งไอ้นี่มาให้รีวิว corn dog เกาหลี หนูบอกเขาแล้วบอกว่าตอนแรกเขาจะส่งมาให้วันอื่นหนูบอกว่าเดี๋ยววันนี้ส่งมาวันนี้จะถ่าย YouTube
พี่เห็นมันมีคนส่งของ BLINK มา
Blackpink
เออเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยไหม
ได้ ยังไม่ได้ถ่ายเลย
อุ้ยมีคนติดต่อหนูมาเยอะมากที่พี่ไว้เสื้อผ้า รองเท้ากระเป๋าอาหาร
วันนี้เราจะมาเปิดกล่องที่แฟนคลับส่งมาให้ใช่ไหมครับ
พี่บูมพูดแทนแล้วอ่ะเพราะเราไม่พูดสักที
ต่อแทนนะ
เอาไว้กินเดี๋ยวเขาเก็บไว้กินต่อนะ
เออไปแกะของกันเถอะ
จะไปแกะของนะคะ
แกะอะไรก่อนดีอะพยายามจะแกะให้มันดูสวยๆ จะได้ไม่น่าเกลียด แต่ว่าจริงๆ แล้วอยากทำอย่างนี้
ก็ฉีกไปเลยก็ได้
<laughs> อันนี้นะคะ อันนี้ของร้านสิลิซ่า ช่วงนี้แจมอินสีเขียวมาก เริ่มแบบรู้สึกว่าชอบสีชมพูน้อยลงแล้วอะนี่
แต่วันนี้ใส่
แต่วันนี้ใส่สีชมพู
สีชมพู
ไม่เพราะว่าวันนี้รู้สึกว่าอยากเป็นสีชมพูกับพิกเล็ท
ไม่พี่ใส่ก่อนหนูใส่ตาม
ก็เรารู้ว่าถ้าเราใส่อะไรพิกเล็ทจะใส่ตามไง
ใส่ตาม
ก็อันนี้
มันเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนค่ะ
จะมีตัวนี้แล้ว
10 ตัวเลย
แต่ว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อน ชอบใส่เสื้อที่เป็นแขนอย่างเงี้ย
เพราะอะไร
เห็นตุ๊กตา เพราะว่ารู้สึกเหมือนเป็นเจ้าหญิงแล้วเราก็เพราะว่าเรา
บอกว่า พี่อาย
อาย เพราะรู้สึกว่าเราแขนใหญ่ เราก็ไม่อยากจะใส่
โอ้ยนั่นแขนยาว
เสื้อแขนกุด
นั่นใหญ่แล้วอ่ะ
นี่แล้วก็มีนี่ ฮึบ อันนี้ส่งมาแบบหลายวันแล้ว
มาดามเฟอโฟ
มาดำ มันเฝอ
เฟอ
เป็นเหมือนแบบเฝอ สำเร็จรูปแบบทำกินเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเอ
เอ๊ะทำไม้เหมือนเคยเห็นแล้วเลยวะ
ยนี่ไง มีผัดไทยก๋วยจั๊บยวนรสต้มยำ
แล้วก็เป็นรสเห็ดหอมสูตรเจรสไก่ต้นตำรับ
เนี่ยข้างในเป็นอย่างเงี้ย
แล้วเราก็จะอยู่ได้ไปอีกเดือนหนึ่ง
เราอยู่กันได้ไปอีกนานเลยนะต้องขอบคุณทุกคนที่ส่งอาหารมาให้พวกเรานะคะพวกเราไม่ต้องออกไปซูเปอร์มาร์เก็ตเลยขอบคุณอ่ะแกะต่ออันนี้นะคะอันนี้อีกร้านหนึ่งแต่ว่าพอดีว่าส่งมาเมื่อวานแล้วอดใจไม่ไหวแกะออกไปแล้วแกะถุงไปรษณีย์ออกไปแล้วนะคะ
อ๋อ
นี่อันนี้จากร้าน Everyday Code อะไรสักอย่าง เดี๋ยวแปะให้ <laughs> เขาส่งมาให้ เป็นแบบชุดไปทะเลอะไรอย่างนี้นะแล้วก็แบบว่าแม่ค้าที่เขาติดตามเราใน IG แล้วเขาอยากให้รีวิวเสื้อผ้าส่วนใหญ่เขาจะรู้ว่าแจมมาชอบใส่ <laughs> เสื้อผ้าที่มีแขนแล้วเขาก็จะแบบว่า
แข่ง โอ้น่ารักอ่ะนี่
คุณแจมชอบใส่แขนฟุ้งฟิงใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย อันนี้สวย
<laughs> เขาก็จะส่งอย่างนี้มาให้
เดี๋ยวรอได้มีโอกาสไปทะเลก่อน
ใช่แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปเมื่อไหร่นะ ก็มีอันนี้ด้วยเก็บเอาไว้นะคะเผื่ออนาคตเราจะได้ออกจากประเทศไทยแล้วไปเที่ยวบ้าง
นี่
สเวตเตอร์สีชมพูเราชอบมากเลยนิ่มอ่ะ นี่เว้ยนี้น่ารักคือที่บ้านมีแต่เสื้อสไตล์นี้จริงๆแต่จะรวบรวมรูปให้ดูนะคะว่า <laughs> ไปดูใน Instagram ก็ได้มีแต่เสื้อผ้าแบบเนี้ย
แบบนี้
<laughs> ของพิกเล็ตบ้างได้ไหม
หนูไม่ได้
ขั้นเวลา
<laughs> ขั้นของพิกเล็ตอันนี้แกะแล้วจริงๆแล้วนี่
อันนี้ส่งพิกเล็ตเป็นคนที่แบบคนชอบส่งของดีๆมาให้ตลอดเลยคนส่งนาฬิกามาให้พิกเล็ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีชอบส่งแบบขวดน้ำหอมแบบมาให้อะไรอย่างเงี้ยแบบน้ำหอมแพงๆแล้วก็บอกว่าคุณพิกเล็ตไม่ต้องรีวิวก็ได้นะคะแต่อยากส่งให้เฉยๆอยากส่งให้อยากให้พิกเล็ตใช้ค่ะนะ
อยากให้ใช้ ค่ะ
เพราะว่าพิกเลตชอบใช้ของจากพี่
อ๋อเขาเห็นหนูมั้งอันนี้เป็นFitbit
เขาคงสงสาร
ที่เป็นนาฬิกาสำหรับออกกำลังกาย
ที่ปิด ออกกำลังกาย
นาฬิกาก็คือสีเดียวกับเสื้อคือเฉดเดียวกันเลย
เสื้อแล้วแบบอันเดียวกันแบบอย่างนี้เลย
สีเดียวกันเลยอะ
มันดูเข้าอ่ะก็เลยอยากใส่ แต่ยังไม่เปิดนะไม่รู้ใช้ยังไงด้วย
มันต้องชาร์จแบตปะ
เหรอ
ก็อีกกล่องหนึ่งนะคะอันนั้
ชุดหมา
น นี่นะคะชุดหมา นี่ของหมา
อันนี้ชุดโรงเรียนอนุบาล
เขาบอกว่าเห็นคุณแจมมีหมาที่บ้านเยอะมากเลยค่ะ
เราใส่ได้ไหมหมาเรา
เอาไปใส่ไหม
เอ๊ะอันนี้ใส่เอง
เฮ้ยเราลองไปใส่ไหม
ใส่เองอย่างนี้แหละ
โอ้ยตายแล้วเหมือนเดิมจริงๆด้วย
ทำไมไม่พอดีวะ
ไม่ใช่นี่มันเป็นที่หูใส่หูหมาอยู่ตรงนี้เป็นของหมาไม่ใช่ของคน
อ๋อใส่หู
น่ารักมากส่วนอันนี้เป็นเด็กนักเรียน
ต้องมีนายแบบแล้ว
นายแบบ
น่ารัก
เรียก
เปิดตัวหมา นางแบบของเรา
ให้ใส่สองตัวเลยเนาะ
ให้ใครดีอะนางนี้เป็นเป็ดไหมหรือใคร
ให้นามิเป็นเป็ดและให้ทามาโกะเป็นเด็กนักเรียน
เพราะเราต้องเฉิดฉายนามิมาเป็นเป็ดนามิมันกลัว พี่พานมาช่วยหน่อยดิ
ไม่เธอจับมาเลย มานั่งลง
ชุดนักเรียน
นักเรียน
เปิดตรงไหนอะ
ถุงเข้าไปเลย
นี่ ทำไมนางคอยคอยคอยก่อนคอยก่อนอันนี้ทำไงอ่ะ แล้วตรงเนี้ย ทำอย่างเงี้ย
ไหน
เด็กผู้หญิงเหรอหรือเด็กผู้ชายนะ
นี่ทามาโกะลุกขึ้นมานั่งก่อนเอาแบบสวยๆ เดี๋ยว ทามาโกะ
พี่พัดไม่ได้ไม่รอด
นั่งเฉยๆคอย
นั่ง คอยคอย ดูพี่พัดนะมองพี่พัดไว้
อึ๊บ นี่ นี่เสร็จแล้วค่ะ
โกรธ ไม่พอใจเลยเหรอ
หน้ามาดูผิดหวังมากเลยอ่ะ
จริงเหรอมาโกะนั่งลงก่อน
นั่ งลง
นั่งลงนั่งลงฝั่งนี้ฝั่งขอมือก่อนค่ะโอ้ สวัสดีสวัสดี หันหน้ามาฝั่งนี้ค่ะเด็กๆฝั่งนี้ค่ะ
นี่นะโอ้ ไม่ชอบ
ไม่ทัน
ทำหน้าสวยๆกินขนมกันกินขนมกัน
ยอมแล้ว
กินขนมกันกินขนมไหมคะ ไปกินขนมไหมคะ
พี่บอกเขาได้ว่า
โอ้หนูอยู่ไหนคะ
เสียงดังฟังชัดมาก
เกาหลีเกาหลี คอย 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 หนึ่งสองคอย สองสามสี่ห้าคอยแหม ใจตื่นเต้นขนาดนั้น
หมาเราทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย
คอยก่อนหนูคอยก่อนทามา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ากินได้
ต้องไปที่จมูกพี่พัด
หมอบ หมอบ คอย อันนี้ของนามินามิคอยนามิคอยก่อนไม่ต้อง
เขี่ยด้วยนะ ไม่ไหวแล้วไง
คอยนะ
คอย
อันนี้ของทามาทามาคอย นะ คอยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ากินได้
นี่
อ้าว
เอากินดิ
ปรบมือค่ะ โชว์จบแล้วนะคะวันนี้
มา คอย
เรามาแกะของต่อค่ะ
ได้แค่นี้ นี้เรามาแกะกันต่อนะคะ
อันนี้นะคะมาสดๆร้อนๆเลยบอกเลยว่าเวลาที่เราอยู่ที่บ้านนะคะเราไม่ค่อยว่างเพราะว่าเราต้องคอยออกไปรับของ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 
อันนี้นะคะเพิ่งส่งมาเมื่อกี้เลยฝ่าฝนมาถุงเปียกเลยเนี่ยนี่อันนี้นะคะจากร้าน Bomber Dog
อ๋อนี่เหรอ ว้าว
ดูมีอะไรบ้าง
ว้าว น่ากินมากๆโอ้ตายตายตาย <laughs> หมาตื่น
อันนี้นะคะเป็น potato bomb cheese
โอ้โห
แล้วก็อันนี้ bomber crispy chip ต็อกคืออะไรวะ อ๋อแป้งต๊อก
พี่จำพี่ต้องถ่ายรูปใช่ป่ะเนี่ยอยากกินอ่ะ
ฮ่ากินไปก่อนนะ
แต่กลัวมันแบบไม่สวยอ่ะทนไม่ไหวแล้วอ่ะขอชิมนะชิมนะแล้วถ่ายรูปจะทำยังไงวะมันจะไม่สวยปะ
อ๋อนี่ไง พิกเล็ต
ขอแอบกินหนึ่ง
เหมือนไปอยู่เมียงดงเลย
ขอแอบกินหน่อยนะ
นี่อันนี้ค่ะ
คอนดอก
นี
ว้าว
่ แทน แทนแทนไหนขอลองชิมมันนี้กันได้ไหม
แล้วเขาก็ให้แบบน้ำจิ้มมาด้วยนะคะเป็นเหมือนแบบซอส
อ๋อมันมีชีส
มะเขือเทศชีสนี่
ว้าว โอ้ยไปเกาหลี
พี่แจมรีบถ่ายรูปเลย
โอเคกินเลยนะจะกินแล้วนะ
กลัว
หนึ่งสองสาม โอ้มันเป็นชีสข้างในพิกเล็ตอันเนี้ย
มันเป็นชีส
อร่อยมากเลยอ่ะ
อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะก็ถึงจะสั่งเขาอีก
อร่อยมากเลยขอบคุณนะคะ พวกเรามีของกินอีกแล้ว
อร่อยมากเลยอ่ะ โอเค
แม่
เดี๋ยวเราไปอันอื่นต่อได้ต่อไปอันนี้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะเป็นของยี่ห้ออิงนิลันนี่อันนี้แกะออกมาแล้วเขาส่งมาให้เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ที่ทำให้มือเรา
ไม่แห้ง
ชุ่มชื้นเพราะว่ามีส่วนผสมของอะโลเวล่า หอม
ฉีดเหมือน
ใหญ่เยอะ
ฉีดเหมือนเทสน้ำหอม <laughs> เออกลิ่นหอมนี่นะกลิ่นเหมือนแบบสปาสปาอะไร
ใช่ ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปดูกันได้นะคะที่
มะลิมะลิ อินสตาแกรม
น่าจะอิงนิรันดร์นะ
เนี่ยอิงนิรัน .brand
159 บาท
ได้ขวดใหญ่เบ้อเร่อเลย
ใช่
อันนี้ก็เพิ่งส่งมาให้พิกเลตนะคะ
เป็นของ Starbucks นะคะ Starbucks อันนี้เป็นคอลเลกชันของ Blackpink
อ๋อ
เยอะมาก
เห็นดูดิอ๋อเขาส่งมาให้แบบเยอะมากเลยอะ
ว้าว ใช
ตอน่แรกกะว่าจะไปซื้ออยู่พอดีเลย
พี่จะกำลังจะไปซื้อเหรอ
เพราะว่าเราเห็นว่ามันน่ารักดี
อ๋อเขามีกระเป๋าให้ด้วยนี่นะ
เออ อ๋อพวงกุญแจ
แล้วเป็นพวงกุญแจ4คนที่เป็นเหมือนเสื้อผ้า
ใส่ชุดแบบใส่ชุดฮันบก
ชุด
อันนี้แบบ
เดี๋ยวไม่แกะดีกว่า
น่ารักมาก ตอนแรกเห็นที่แบบเขาโฆษณายิง ad อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อุ๊ยอยากไปซื้อแล้วเขาก็ติ้งนองมาส่งให้พิกเลตพอดีเลยต้อง
แต่ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะคะพอเขาบอกว่าวางจำหน่ายแล้ววันที่ 23 สิงหานี้
นี่ อ๋อไม่ใช่พวงกุญแจ อันนี้เป็นไอ้นี่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สายห้อยคออย่างนี้นะคะเอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ so cute อ่ะ โชคดีมากเลยไม่ต้องไปซื้อ เย่ นี่อันนี้ได้ใช้แน่ๆ
แต่
กระเป๋า Blackpink นะคะ เป็นแบบวัสดุเป็นพลาสติกนะคะ ก็แบบใช้ได้ แล้วก็เวลาเราไปช้อปปิ้งซื้อกับข้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ได้เพราะว่าถุงใหญ่พอสมควรเลย
นี่ค่ะ อันนี้นะคะ แกะออกมาแล้วนะ แก้ว Starbucks สวยมากอันนี้สวยสวยมาก
อ๋อ เนี่ยที่เราอยากได้คืออันนี้แหละน่าร
เพัราะว่าเขาจะมีแบบอันเนี้ย
ก
ตรงเนี้ย
โอ
น่ารัก้มา
น่ารัก แล้วก็นี่มีบอง
ก
มีบองด้วย
พิกเล็ตชอบ โอ้ยเข้ากับชุดเราวันนี้
ชอบอ่ะ ชอบกระเป๋ามากเลยอ่ะ น่ารักอ่ะ
เนอะ
แบบใช้งานได้จริง แบบไม่ใช่แบบของพรีเมียมที่เหมือนแบบว่า
แถมเราไม่ต้องกลัวด้วยนะว่าจะเปียกฝนช่วงนี้หน้าฝน
เออ เหมาะกับหน้าฝนมากเลยค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ส่งกันเข้ามานะคะ ยังไงก็ ขอให้ทุกๆคนนะคะ ขายดีค่ะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกๆคนนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะ อย่างพี่แจมเขาก็รับของมาเยอะมากๆๆๆๆๆๆเพื่อแบบอยากช่วยรีวิวให้เท่าที่เราจะทำได้นะคะ
<laughs> ช่วยรีวิว ช่วยรีวิว อืม
ก็สามารถคอมเมนต์มาก็ได้นะคะ ว่าแบบว่ามีอะไรที่อยากแบบว่าจะโปรโมทอะไรอย่างนี้ใช่เผื่อเราแบบพลิกขึ้นมาแล้วเราเอามาแกะกล่องให้ดูนะคะว่าอยากจะให้เราแกะอะไรกันบ้างค่ะ
เออแล้วเดี๋ยวแบบ เออ ใช่ โอเคค่ะ ไงก็เหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็จะน่ารักมากเลยค่ะ ถ้ากดกระดิ่งให้เรานะคะ ติ๊ง
ค่ะวันนี้นะคะก็เหงาๆหน่อยนะคะเพราะว่าไม่มีพี่เนยนะคะก็
เออเพราะว่าเนยไม่อยู่ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
คอยนะ คอย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า กินได้
นี่ เป็นไงคะเป็นไงคะ